ขนส่งระงับการเดินรถโดยสาร รถเช่าเหมาในเส้นทาง สี่ จังหวัดภาคใต้ ยับยั้งโควิด สิบเก้า อธิบดีกรมขนส่งทางบก เปิดเผยว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และภูเก็ต มีการพบจำนวนของผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และได้ออกคำสั่งหรือประกาศให้ระงับการเดินรถเข้าออก ข้ามเขตพื้นที่จังหวัดแล้ว ดังนั้น กรมขนส่งทางบก จึงออกคำสั่งระงับการเดินรถโดยสารสาธารณะเป็นการชั่วคราว ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และภูเก็ต ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไปสู่ปวงชนในวงกว้าง สำหรับเส้นทางที่ต้องระงับประกอบด้วย เส้นทางเดินรถหมวด สอง กรุงเทพต่างจังหวัด และหมวด สาม ระหว่างจังหวัด รวมถึงรถโดยสารไม่ประจำทาง เช่น รถเช่าเหมา ที่มีต้นทางหรือปลายทาง หรือผ่านข้ามเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และภูเก็ต ทั้งนี้ผู้โดยสารที่สำรองการเดินทางไว้แล้ว ให้ติดต่อกับบริษัทผู้ประกอบการขนส่ง ผู้ให้บริการโดยตรง